ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ เมื่อวันอังคารมะนาวก็ได้อัพวิดีโอชื่อว่า something random ผมก็ตอนแรกก็นึกว่ามะนาวจะพูดถึงอะไรที่เป็น random นะครับ แต่สรุปว่าเป็นการออกมาบ่นก็เลยผิดหวังจริงๆ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ขอพูดถึงเรื่อง random หน่อยละกันทั้งนั้น random เนี่ยนะครับก็คือการสุ่มเหมือนกับการโยนเหรียญทอยลูกเต๋าหรือว่าสุ่มไพ่ออกจากสำรับอะไรพวกนี้นะครับแต่ละคนอาจจะคิดถึงว่าเป็นเรื่องของดวงไม่ใช่เรื่องที่มีความสำคัญอะไรแต่ว่าความสำคัญเนี่ยก็จะเห็นได้จากการที่ถูกบังคับให้เรียนในเรื่องความน่าจะเป็นในเลขม.ปลายละมั้งม.ต้นมีผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยการสุ่มเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเป็นอะไรที่เขาใช้กันเยอะมากนักวิทยาศาสตร์ใช้ concept เกี่ยวกับการสุ่มตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะที่ใช้ในพวกสถิติพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะมีตัวแปรที่เรียกว่า random variable หรือตัวแปรสุ่มแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนอกจากวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยในคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับการสุ่มตัวอย่างที่ไม่ได้เอาไปใช้จริงสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นการหาค่าพายอย่างเงี้ยเราสามารถหาง่ายๆโดยการสุ่มที่การนะครับเราก็ดูเจ้าวงกลมอันนี้ดูแล้วกันนะฮะเราจะสุ่มจุดในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับสุ่มจุดในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้มาหลายๆจุดเลยเป็นล้านจุดเลยแล้วก็ดูว่าอัตราส่วนของจุดที่อยู่ในวงกลมเนี่ยอยู่ในส่วนของวงกลมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ต่อพื้นที่ทั้งหมดถ้าเกิดเราได้อัตราส่วนตรงนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถคำนวณกลับได้นะครับว่าพายมีค่าประมาณเท่าไหร่ที่เห็นไปก่อนเข้าตัววิดีโอนะครับผมก็ได้ลองเขียนโปรแกรมแล้วแล้วก็เห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นประมาณ 3.14 กว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับคือผมตอนนั้น ใช้กี่จุดนะประมาณล้านจุดหรือ10ล้านจุดนี่แหละก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ได้ความละเอียดประมาณเท่านี้ก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากหรอกแต่ว่าเป็นตัวอย่างง่ายๆของการใช้การสุ่มในคอมพิวเตอร์นะครับในการหาค่าอะไรบางอย่างวิธีนี้เรียกว่าวิธี Monte Carlo ใครสนใจก็ลองไปหา search หาดูได้นะครับนอกจากวิธีการหาค่าพายอะไรเนี่ยก็ยังเอาไปใช้ในอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับอย่างเช่นการ simulation ต่างๆอย่างนี้นะครับหรือว่า AI เนี่ยก็ใช้การสุ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือ Monte Carlo เนี่ยเป็นวิธีการที่เขาใช้กันโดยทั่วไปอย่างมากเลยใน simulation ก็ใช้ใน AI ก็ใช้นะครับเป็นเรื่องที่ยากอยู่เพราะว่าเราจัดการกับอะไรที่เราไม่แน่ใจไม่รู้แน่ชัดว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราก็ตั้งสมมติฐานนะฮะเราก็ตั้งสมมติฐานว่าการตัวเลขที่เราสุ่มออกมาหรือว่าปรากฏการณ์ที่เราเจอเนี่ยจะสุ่มตามเขาเรียกว่าอะไรนะการกระจายแบบไหน distribution แบบไหนนะครับก็พวกนี้ก็ลองไปหาดูในสถิติหรือว่าเรื่องความน่าจะเป็นดูได้นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์เราไม่สามารถสุ่มตัวเลขออกมาจริงๆได้นะครับเพราะคอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำงานตามคำสั่ง ที่ชัดเจน อย่างเช่น เราจะมี input สักอันหนึ่งนะครับ เราจะได้ output ที่เหมือนเดิมออกมาเสมอ เราจะไม่มีทางได้ output ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แบบการสุ่ม ดังนั้นวิธีการที่จะให้คอมพิวเตอร์สุ่มตัวเลขออกมาเนี่ยเขาเลยเรียกว่า pseudo random เหมือนที่ผมเขียนไว้ใน title ของวิดีโอนี้นะครับ คือเป็น pseudo random เป็นตัวเลขสุ่มเสมือนหรือตัวเลขสุ่มที่ไม่ใช่ของจริงนั่นเอง วิธีการเนี่ยนะครับก็คือเราจะเริ่มด้วยตัวเลขตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า seed เป็นตัวเลขตัวแรกนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยอัลกอริทึมสุ่มของเราเนี่ยอัลกอริทึม pseudo random ของเราเนี่ยนะครับก็จะเอาตัวเลขนั้นกับตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขก่อนนั้น 2-3 ตัวเนี่ยเอามาคำนวณเพื่อหาตัวเลขต่อไปโดยให้ผลออกมาเนี่ยมีการกระจายเหมือนกับเป็นการสุ่ม แต่ประเด็นคืออย่างที่เราบอกไปนะครับว่าคอมพิวเตอร์ไม่สามารถสร้างตัวเลขสุ่มขึ้นมาได้ แล้วตัวเลข seed เนี่ยเราจะสร้างขึ้นมาได้ไง เพราะว่าถ้าเกิดตัวเลข seed ตัวแรกเป็นตัวเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าตัวเลข seed เราให้เป็น 1 ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยชุดของตัวเลขสุ่มตัวเลข pseudo random ที่จะออกมาก็จะเป็นชุดเดียวกันเสมอนะครับถ้าเกิดเราให้ seed เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยเขียนโปรแกรมที่ใช้การสุ่มเนี่ยก็จะอาจจะจำได้นะครับว่าตอนเริ่มโปรแกรมจะต้องใส่คำว่า srand ในภาษา C หรือว่า randomize ในภาษา Visual Basic อะไรพวกนี้นะครับเอ๊ะอันนี้ก็คือการตั้งค่า seed นั่นเองนะครับโดยที่เราสามารถตั้งเองก็ได้ว่าให้ srand 15 srand 17 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย เนื่องจากเราไม่ต้องการให้ผลที่ออกมาเหมือนกันทุกครั้ง เพราะว่าเป็นอัลกอริทึมสุ่มนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะให้ใส่ srand แล้วให้ใส่ค่า seed เป็นค่าเวลาในปัจจุบัน ส่วนมากคอมพิวเตอร์เนี่ยไอ้ฟังก์ชันเวลาในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะให้ความละเอียดถึงแค่วินาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นลองทดลองดูกันได้นะครับ เขียนโปรแกรม C ง่ายๆ สุ่มตัวเลขออกมาสัก100ตัว แล้วก็ลองรันโปรแกรมให้เร็วๆนะฮะ รันโดยให้เริ่มรันในวินาทีเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่าตัวเลขสุ่มที่ออกมาเป็นตัวเลขสุ่มชุดเดียวกันนะครับลองดูได้นะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสุ่มแบบ pseudo random แล้วก็การสุ่มที่เอาไปใช้ในคอมพิวเตอร์ ก็ใครสนใจก็ลองหาดูได้นะครับในวิกิพีเดียก็มีวันนี้ก็แค่นี้ละกันสั้นๆง่ายๆ แล้วเจอกันนะครับกับ Vlog PP125 วันอังคารโดยมะนาว วันพฤหัสโดยจ๊อบวันเสาร์โดยเกม แล้ววันอาทิตย์หน้าโดยผมนะครับแล้วเจอกันครับ